ด้วยมือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ จบคอร์สนี้แล้วคุณจะสามารถตัดต่อคลิปเองได้ มีผลงานของตัวเอง เข้าใจลำดับการทำคอนเทนต์ที่ถูกต้อง และสามารถต่อยอดได้อีกมหาศาลเลยนะครับ อาจารย์ก็เริ่มสอนจากการตัดต่อวิดีโอก่อนเลย ทั้งภาพและเสียงนะครับ การหาเพลงต่างๆ รวมถึงการใส่ข้อความ การใส่เทค การทำกรอบบนกรอบล่างที่ช่วงนี้เขาฮิตกันมากๆนะ เอฟเฟกต์พิเศษหาจากไหนขั้นตอนการถ่ายทำการทำโปรโมทสินค้าผ่านโซเชียลนะว่ามีขั้นตอนการทำยังไง รวมถึงใครที่ต้องการสร้างตัวตนนะครับการทำ vlog การทำ Youtuber เนี่ยสอนหมดเลยครับสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกลัวนะ เพราะอาจารย์สอนจากศูนย์เลยนะครับไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้แน่นอน แล้วเวลาเราเรียนออนไลน์เราจะเจอปัญหาแบบไม่รู้จะถามใคร อาจารย์ก็จะมีน้องทีม support ครับ standby เจ็ดวันเต็มตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มคุณทำการบ้านเสร็จส่งผลงานมาให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็จะเป็นคนตรวจด้วยตัวเองเลย อาจารย์มีรีวิวและผลงานนักเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะ สามารถขอแอดมินดูได้เลยนะครับ ใครสนใจเรียนสามารถเริ่มเรียนได้ตอนนี้ทันทีเลย แล้วเราเจอกันในคอร์สทุกคนนะ สวัสดีครับ